ร้อยร้อย วางดองอีทีม ให้มาบ่ได้ก็บ่ให้มาให้มาบ่ได้ก็บ่มาฮอดไปขี่ไปเหี่ยวนะ ร้อยว่าข้าวหอ มาเลย โอ้ โง่เมื่อตาย งัว งัวสิตายอยู่แล้วมันสิตาย เมา อยู่
สวัสดีท่านผู้ชม
ไหวไหววะ เคยกิน
มาเก็บมะขามเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้
นักหัวตาย บ้าเพิ่นว่ากินกิน
กับซาวดาคือเก่ากูกำลังสิเว้า เก็บมะขามมาปอกไปขายเนาะ
เอ็นว่า
เอื้อยอันตัวเราถ่ายอันบางทีลงป่านั้น
อืม
เราถ่ายคลิปอยู่หมู่
ใช่
เราอันแบบลงยูทูบเนาะ
กล้วยมากินก่อน
อืม
กองไว้
มีคนเบิ่งเขาได้แบบนี้นะ สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องหนิงสาวบ้านดงดอกไม้นะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาสองไอ้น้องคือเก่าเดซาดาท่านผู้ชมสบายดีเดซาดา
สบายดี
กล้องเห็นอยู่บ่ท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าเฮาพี่เนาะท่านผู้ชมหน้าอันน้องแสงเฮาพี่มาขึ้นมะขามเก็บมะขามสิไปปอกขายท่านผู้ชมสิไปปอกมะขามขาย
บ่มีเงินใช้
คือว่าแล้วท่านผู้ชมเอ้ยปอกมะขามขายเอาเงินนั้นซื้อบัตร มะขามบ้านเฮาก็สิซื้อเป็นหมื่นเนาะท่านผู้ชม เบิ่งเบิ่งกล้องใหม่ก่อน นี่เนาะท่านผู้ชม สดากำลังเก็บมะขามอยู่ สิไปปอกขายอยู่บ้านพู้นแหละไปปอกกาบ แกะกาบออกเนาะท่านผู้ชม ทางลาวเฮาสิซื้อเป็นหมื่นละ หมื่นละเท่าใดก็ว่า ห้าสิบปลายพันท่านผู้ชมถ้าเป็นเงินกีบก็ ห้าสิบห้าพันนี่แหละ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณร้อย ร้อยสิบร้อยเศร้าบาทเนาะท่านผู้ชม เราสิซื้อหมื่นหนึ่งก็จะถึกอยู่ สิบสองกิโลท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้เราก็เก็บมะขามสิเอาไปขาย ปอกขายเนาะ ชีวิต แต่ละคนเอ้ยเบิ่งเอา อยู่ทางหน้าค่ะไปแหละ จ้างเขาเจ้าขึ้นให้อีกจักสิได้สิลบเด้บัดนี้ จ้างอันผู้บ่าวขึ้นให้ท่านผู้ชมเอ้ย ไอ้อันยังก็เฮ้ย
ไอ้วิ
ไอ้วิทย์กับอัน อันยังก็ ไอ้อันยังดำบ่
ไอ้พรม
<coughs> ไอ้พรม ไอ้วิทย์กับไอ้พรมท่านผู้ชมผู้บ่าวบ้านดงดอกไม้เฮาเพิ่นไปแล้ว โอ้ย สิเอาใส่รถจักรเมื่ออีกได้นี่สิได้บ่เฮ้ยกระสอบหนึ่งนะ มันใหญ่เลยมึงขับรถคันมันสิได้ มันบ่ได้ได้เลย ใส่รถเมื่อย
โอ้ยลืมบอกเพื่อนมันเคยอยู่เพื่อนมัน
เป็นได้บ่ได้มีหยัง มีแต่โทรทัศน์แหละเอาก็เอาติ พวกมึงพอบ่หลอกเฮือนแม่ใหญ่ผัดมี โอ้ยเอาเก็บ เฮือนแม่ใหญ่เด้ คอมแคมพุ่นเด้
โม่ค่อยในตัวบนอัดแบบบูถิ่มันนี่ลงมาเลย โจรมันหาจะฝึกในดอก
อืมเหงื่อพัดลักเมื่อตอนห่วย โจรปึก ทางฝั่งไทยเพิ่นซื้ออันหมื่นละเท่าใดเนาะท่านผู้ชม ก็บ่ฮู้แต่ว่าทางฝั่งลาวบ้านเฮาก็ถูกๆท่านผู้ชมเอ้ย กิโลละเออหมื่นละ ร้อยปลายร้อยกว่าบาทร้อยสิบร้อยยี่สิบบาท เงินกีบก็สี่ห้าสิบพัน สิหลายสิหลวงหยัง เพื่อสิแกะได้เพื่อสิเก็บได้เพื่อสิขึ้นได้ต้นมะขามของมันสูง มึงเลือกหมดแล้วบ่ทางนั้นน่ะ เด้แต่นั่นน่ะหมากกะหล่อนขอนแผ่น
โอ้ยแม่นเลยเที่ยวเฮา มันจันทร์
กับอันนั้นนะบ่
เสีย
เขาสิมาแกะซอยอยู่บ่
โอ้ยขนมหัวละพันเฮ้ย
ท่านผู้ชม คือสิได้ซองสอบมื้อนี้ เขาเจ้าหานลงมาเลย จ้างเขาเจ้าหานหงาลงมาเลยนี่ ต้นมะขามเบิ่งทุกคน ใหญ่สูงแฮงได้เห็นใช่ไหมนะ ออกมาหน้าขึ้นเอามะขามไปขาย นี่หานเป็นหงาลงมาเลยบัดนี้ก็เอาควายมากิน ควายมากินอันใบมะขามบัดนี้ทุกคน หานเป็นหงาลงมาเลย หมากดิบมันสิเก็บใส่ใส่กระตารถเนาะ อืม นี่ เก็บตัวนี้แล้วก็ยังตัวพุ่นบัดนี้แล้วก็เบิด ควายสิมากินมะขามแล้วบัดนี้ทุกคนเลยเก็บบ่ทันแล้ว เก็บกองนี่ต่อ มาเก็บกองนี่ต่อท่านผู้ชม อืม หางเฮ็ด ขึ้นมะขามนะขึ้นมะขามนะ เบิ่งนะสุรับจ้างรับบายไป
พอได้กินนี่นะยามนี้มันสิเหลือเฮ็ดหยังซะ คันว่าลงถ่านคนเราบ่อยากซื้อถ่าน
เขาบ่อันบ่อันนั้นแล้วเดี๋ยว พวกอันรับซื้อเขาก็สิดังเปลืองบ่ได้เนาะ อยู่แถวบ้าน บัดทางอัน ทางอันนั้น แถวชนเผ่าแถวอิหยังเขาผัดเฮ็ดขายได้ ขายส่งออกได้ ส่งออกจีนส่งออกเวียดนาม เผาถ่าน ได้ประโยชน์หลายอย่างท่านผู้ชมเอ้ย ได้ทั้งใบมะขามให้ควายแหน่ นี่ได้ทั้งใบมะขามให้ควายกินนำ ควายก็กินใบมะขามคือสิแม่นมันส้มมันคักนะเพิ่นว่า กินแล้วก็เจ็บท้องเนาะควายก็โอ๊ยปากบ่ดี นี่ท่านผู้ชม
ให้ขึ้นได้
หึ
ขึ้นตั้งนะ
เอาๆสอบขึ้นก่อน มื้ออื่นบ่เคยจะสิแกะหรือมื้อแลงเฮ้ย
ง่ายแก้แล้วมันแรง
ขาไปขายเอาเงินบ่
อืม บอกสองกับหารสามเลยเฮา เนาะ เอาบอกสองกับหารสามก็ถือแล้วว่าเฮากูเอากูเอา กูมึงไอ้เละ
ขามดิบก็มีทุกคนเลย เอาไปใส่ต้มใส่แกงเก็บรวมกันไว้อีพี่ อันนี้ก็ดิบโอ้สุกก็มี ถ้านี่นะมันอันน่ะบ่ได้
บ่มี
มันก็ขี้หลายแท้ว่ะ
มันข้ามมันกินได้แห้งว่ะ
อือ มันเจ็บท้องเลย มันบ่เป็นแบบเก่าเนาะ แต่เก่ามะขามงามงามเลย ต้นนี้นะหมากมันเป็นหนามเนาะ ความมันหนักมะขามต้นนี้นะ โอ้ย ไผแชตมาบัดนี้ ได้กระสอบหนึ่งสองกระสอบท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยหมากกะขามนะตั้งบ่ได้งาม อืม เอาโลนะแบบนี้กันเนาะเออเฮ้ยจะคือขามหวานเว้ยตัวนี้ นี่มันเป็นแบบนี้นี่ กินกิน หิว แต่ละปีนะเนาะได้ตั้งเท่าใดสอบ แต่ละหูตอนกูเด้ ตอนนั้นปีแล้วปีกายจนเมื่อยเก็บ เนาะ จนเมื่อยเก็บจนเมื่อยปอก ขนาดฉันยังเมื่อยแล้วเด้ ออกแน่ เออบักอันนั้นเนาะป้าเมียมันละบ่เฮ้ย
บ้าบ่
เออ มันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ มันเฮ็ดอยู่แต่มันบ่ได้เดือดร้อนเนาะ อู้ขามนี่นะ งาม โอ้ย หมดแล้วเด้ สิมีอิหยัง หมดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย มะขามหน่อยเดียวนะลุงหลานเราออกมาหน้าบ่
หอดแล้วเหรอ
เราสะ หึ ไปสั่นเอาอันหมากอันนั้นเด้
ไม่สิขึ้นมา
กินเองเลย
เจ้าก็เก่งเนาะซะ
เฮ้ย เออผมว่าชนกันอยู่ในนี่เด้อ รถกูล่มเด้อ จะมาเก่งแค่นะ ฮะ เอาเอาถูรถไปเลยคุยก็ได้ จะเป็นสะอาด กินแล้วก็เห็ดของอีก มะขามดิบอันนี้ท่านผู้ชม <laughs> คุยเอ้ยคุย อืม ไปสิเอาขึ้นรถเมื่อจังได้วะ ทุกคนตอนนี้เราก็สิเก็บมะขาม เอาขึ้นรถจักร ขึ้นได้บ่ดาไผสิขับ
มึงแหละ
โอ้ โอ้
คือว่าเก่งเลย
อืม เก่งบ่เก่งพาตายหั่นติ เก่งพาตายหั่นติ มะขามสุกนี่ อืม หลายเติบทุกคนเลย กระสอบสองกระสอบนี่แหละ สิได้เท่าไรเฮ้ยมึงวะ ได้อยู่สองหมื่น กาวะ อืม สิ่งที่ว่าราคาต่ำก็คือ
มันคือแมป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 บ่เฮ้ย
ฮะ
มันคือแมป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 
นี่มะขาม
บ่ มะขามบ่ล่ะเฮ้ย
อืม ไป เห็นอะไรก็เฮ็ดบัดนี้ เห็นอะไรก็เฮ็ดบัดนี้ทุกคนเลย เสียตังค์เสียเงินเสียงายแนวใดบัดนี้
เพลง เปิดเพลงอะไร
บ่เฮ็ดก่อน มาไหนมาโจมขึ้นรถนี่ ด่า พาเอามือ ไผขี่รถออกมา มันสิได้บ่เฮ้ย มา
คือแบบบักแดง
ขี่ไต่ข้างหน้าอีก
คือกับอันพักกับรถเนาะ
ตั้งอีกแล้วมันสิตั้งบ่ได้ดอก
สั่งก็ได้อันเดียว
อืมก็ได้อันเดียวตั้งนี่นี่บ่ได้
หรือว่าเอาตัวสั่นนะมาใส่ที่ว่าเอาตัวหน่อยนั่นเอาตัวหนีกลางนะ
มึงอยากตายบ่ มึงสิขับบ่
เอาก็เอาตัวเด้เอาตัวเตี้ยนะมาใส่ตัวนี้กูอ่ะ
เออมันก็คือกันหั่นแหละพัดกันคือเก่า
พัดไปเสร็จแล้ว
จับ สิเอามาได้บ่
ถามผู้ชมเอ้ยใช่ไหม
เสียบ่ได้บ่ท่านผู้ชมเอ้ยหนักได้เฮ้ยตัวนี้ หนักกว่าทุกอัน กูก็เก่งปานนั้นบ่คือกูสิเอามาได้ ทางอันแบบทางเขายังคืออันนี้ทางสายคณา
ได้บ่บ่ได้แล้วก็ เอารถตัวนี้เมื่อนำ
คือเก่าแล้ว
เบิ่งดู
แบ่งกันคนละครึ่งหั่นน่ะ
แบ่งกัน
เจ้านะ
หมด ไปเอาติ
แล้วกูบุขี่มาเลย
จะคือบ่ขี่มาโหลดนะ
ว่า เรียกว่าสู้สีใส่ได้
ให้สิใส่ได้ คือบ่ให้ขับเมื่อให้เฮ้ย บางอย่างนี่
ลูกน้องเนาะ
คำเราออกมาเอากล้วยอีกกูสิไปหาแบะ หามากลัวตามัน คำมาได้เลย
ได้รถสองคันเด้อผู้ชมบัดนี้ด่าโตนี่ แมงมุมกับแมงมุมกูบอกมึงแมงมุม
แมงมุม ตัวนี้มึงวะ
อ๋อกระโต๊ะอันนี้กูว่า
สิได้อยู่นี่
เออค่ะ คืออยากลง
สิแกะให้ เยอะ อะไรกันเนี้ย ไม่ขอโทษ เมื่อย
นั่งกับใครวะ
เนี่ยหายนะเฮ้ยเนี่ยหายนะ
ลองดู อุ้ยเหนียวพอดีตกขนาดตาย
ตกกันยังไข่ได้เสมอ
ใช่บ่ได้
ยังปลาไว้งานโทรศัพท์ โอ้ยงานเนาะ
ลองไปก่อน
ได้แล้วไปไปไป
ได้แบบโอเค หามึงพูดพักนก พักนกพูด ลงทางนั้น
โอ้ยเจ็บท้องเด้
ปลาทอดบ่นะเฮ้ย
คู่ใหม่ เห็นบ่ ลูกเอียนลูกในชาวบ้าน คือบ่ขำกลางโลกเขาขำอย่างนะ
โอเค
เดี๋ยวเอาไปเปิดเพลงอะไรนะ
เพื่อได้ โอเคท่านผู้ชมได้แล้วไปเมื่อ เมื่อเฮือน เอาทุกคนคลิปนี้นิ้งกับสีคอจบไว้เพียงสำนี้เนาะ คลิปไปเก็บมะขามอยู่เมื่อหน้า มาปอกขายท่านผู้ชมคือนิ้งบอกไปให้แหละ ปอกขายกะ หมื่นละ หมื่น หมื่นละร้อยปลายร้อยสิบร้อยเศร้าบาทเนาะท่านผู้ชมหมื่นหนึ่งก็จะมีอยู่สิบสองกิโล สำหรับเป็นเงินกี่ก็จะประมาณ ห้า ห้าสิบห้าสิบห้าพันทุกคน มาปอกขายนี่เนาะมื้ออื่นจังสิปอกทุกคนเอาทุกคนเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของนิ้งเองนี่แหละทุกคนเอาทุกคนขอจบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย